สวัสดีจ้าพี่น้องต้อนรับสู่อิสานวีซ่าจ้าวันนี้อยู่ที่ไร่สวนผักไทยในเบลเยียมอีกหนึ่งความภาคภูมิใจวันนี้จะพามาเก็บอะไรพี่น้องจ๋าคอยจะคอยพาพี่น้องมาเก็บบักถั่วพี่น้องจ๋าบอแมนเมืองไทยตามค่อยมา follow me ค่ะ quickly นะคะอยู่หา พี่น้องนี่ก็คือบักถั่ว บักถั่วนะจ๊ะลุกสิคะ พี่น้องยุกสูงสูงเลยค่ะให้ไฮเลยค่ะ บักถั่วพี่น้องจ๋าบักถั่ว พี่น้องย่างตามข่อยมา มันยังไม่มีเท่านี้นะคะทุกคนขา บักถั่วเต็มไปหมดเลยวันนี้ค่อยได้แบบว่า อะไรนะได้กล่องแล้วเราก็ได้เก็บอะไรน่ะเราก็ได้ <laughs> เราได้เก็บอ่า ค่อยได้บักบวบมาหน่อย <laughs> บักบวบเสร็จไปไปออมใส่อันออมใส่กบพี่น้องมาอุ้ยดูสิวิมลุกนี่คำ นี่อ๋อสวยมากเลย นี่บักถั่วพี่น้องเพื่อนให้ come close come close ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนให้บิดจังสี่เด้อพี่น้องเด้อบิด บิดอย่างนี้นะคะ บิดอย่างนี้นะคะ ปูด มันจะมันจะอ้วนเหรอตัวนั้น นี่ โชว์โชว์ค่ะท่าน this way ค่ะ นี่ทุกคนขา นี่เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยไป follow me มีมีมี inside เยอะแยะเลยพี่น้องจ๋าทั้งไต่ทั้งในมีหลายๆอันนี้บ่แม่นหยังพี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือผักอิผักตำลึงผักตำลึงนะคะ เนี่ยพี่น้องผักตำลึง นี่เต็มไปหมดเลยจ้านี่ ลุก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  พี่น้องอันนี้ก็คือประเทศเบลเยียมนะจ๊ะทุกคนจ๋าคุณพี่แกบอกว่าฟรีสไตล์แล้วนะคุณน้องเบิร์ต พี่น้อง ผักตำลึงพี่น้องโอ้ยผักตำลึงวันนี้เราจะได้ไปเก็บถั่วก็ได้ผักตำลึงมาด้วยจะไปแจ่วใส่อะไรดีเนาะจะไปแจ่วใส่ปนกบจะไปหากบอยู่ทางไหนเนาะพี่น้องจ๋า จะไปหากบอยู่ที่ไหนพี่น้องจ๋าดูสิผักตำลึงพี่น้อง ก็สิห้องสิไห่พี่น้องจ๋ามา follow me ค่ะนี่เอาตัวยอดอวบเลย follow close close ค่ะ นะคะนี่ยอดอวบ นี่น้องจ๋าพี่น้องอย่าลืมเบิ่งข้างบน don't forget to look up there นะคะพี่น้องนี่นี่นี่ นี่ พี่น้องเห็นบ่จ้าอุ้ยวิมอันนี้ค่อยเอาไม่ถึงเนี่ย นี่ลุกเนี่ยลุก นี่ เต็มไปหมดเลยทุกคน นี่จ้ะ นี่ นี่ นี่จ้ะ นะจ๊ะได้กล่องข้าวน้อยมาแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋านี่ดูสิ ทุกคนผักตำลึงก็พอผักตำลึงนะจ๊ะ ทุกคน นี่จ้ะบักทั่ว พ่อให้ยัง พ่อให้ยังเดี๋ยวทำนี่เธอพ่อให้ยังพี่น้องเดี๋ยวเราตาม วิม come follow me ค่ะ ตามเข้าไปดูข้างในนะคะ ทุกคนขา พี่น้องมีแต่ปลาปักตำลึงอันมีแต่ปลาปัก ปักทั่วพี่น้องจ๋านี่เห็นบ่จ้า ให้บิดเอาจังสิเด้อนี่จ้าพี่น้อง อ๋อทำไมมันเยอะอย่างนี้เอา วิม you you high you you go you go pick สิไป you go pick สิให้นางงามให้นางงามไป ถือนะจ๊ะเพราะว่านางงามสูงนะคะ นางงามขานี่อยู่ในหัวเธอนี่คุณ บิดเอาเดอร์เธอ ใส่นางงามอีกแล้วใส่แรงงานใส่แรงงานนางงามอีกแล้วพี่น้องจ๋า นี่จะบิดเอาเลยนะจ๊ะทุกคนขาพี่น้องจ๋า พาพี่น้องมาเบิงเบิงมือนางพี่น้อง มานะจ๊ะทุกคนจ๋าใครอยากจะช่วยนางงามเก็บนะคะ You have to put in your hand like this you put in your ankle อ่ะพี่น้อง นี่จ้า บักทั่วพี่น้องมาเก็บเลยจ้ะเด้อพี่น้อง เอาเอาได้บ่ประเทศนี้ เอาเอาเดี๋ยวจะโยน no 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 อ่ะ เอาบิดเอาต้องบิดเอาด้วยจ้ะ บิดเอาค่ะ อ่ะ ไป let's go inside ไปเลย have inside some more เยอะๆเลยไป เอา take take this basket ไป go inside ไปเลยค่ะ go inside ไปนะพี่น้องจะเห็นว่าจ้ะ หลายหลายพี่น้องจ๋าจะเบิ่งจ้ะ มีแต่บักทั่วพี่น้อง อันนี้ประเทศเบลเยียมเลยจ้ะบ่แม่นประเทศอื่นประเทศอือ ประเทศไก่สวนอัน ผักไทยอะไรไปเอา over there เลยค่ะ take เลยค่ะอันนั้นเลยค่ะ ทุกคนขาดูซิสวยไหมพี่น้องจ๋า เลิศอีหลีพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก็เนาะเอา put in the basket สิสวยไหม put in the basket สิสวยไหม ขอละเมื่อย put in the basket สิ พอแล้ว enough enough อ่ะ put in the basket สิคะเนี่ยสวยไหมโชว์เพื่อนๆสิ เนี่ยนางงามจะพามาเก็บนะคะ ทุกคนขา สวยป่ะจ้าพี่น้อง put higher ค่ะ นี่พี่น้องจ๋า other side นะคะ like this นะคะ เนี่ยนางงามพามาเก็บถั่วนะคะ ทุกคนขานางงามพามาเก็บถั่วจักจะได้หลายเบอร์หลาย เอาล่ะ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปเก็บถั่วกันอีกต่อไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
Bye.
ไปเลยค่ะ เอา นางงามบอกว่าให้เศร้าเก็บพ่อเก็บเศร้าพ่อ มันหลายแล้วคุณไป พี่น้องจ๋าจะเบิ่งจ้า พี่น้องไป นี่จ้ะสวยงามหลายพี่น้อง เบิ่งเด้อ ป้าดโธ่อันนี้เก็บผักตำลึงกับมีพร้อม มีสุยางสุแนวพุ่นน่ะเห็นบ่ใกล้ๆพุ่นน่ะ ห้อยมันลอยยุงลอยยิงลอยย่าง พี่น้องจ๋า นี่พี่น้องนางงามกำลังเก็บอยู่ พี่น้องนางงามกำลังเก็บอยู่นะจ๊ะ เต็มไปหมดเลยดูสิ สวยกว่าทุกปีเลยนะ พี่น้องจ๋า สวยกว่าทุกปีเลยจ้ะสวยงามอีหลี นี่ พอแล้วยูมันจะกินไม่ทันพอพี่นะไป กลับบ้านกลับบ้านไปกลับบ้านเฮา สวย ป๊าด สวยแท้ สวยงามอีหลีนางงามจะเก็บผักตำลึงเหรอพี่น้องจะเบิ่งยอดผักตำลึงสวยๆเลยจ้ะ เก็บไปจะได้กินน้อนี่เนาะ มันเป็นหน่วยล่ะมีหอดหน่วยมัน เนี่ยพี่น้องมีหอดหน่วยไปพี่น้องจ๋านี่คุณคุณคุณนางงามมาเจอ เต็มไปหมดเลยจ้ะ You have some more one over there I think อันหน่วยแบบมะระพี่น้องจ๋ามะระใหญ่เลย หลายๆนี่เด้นี่ พี่น้องเต็มไปหมดเลยจ้ะแล้วมันก็มี เนี่ยพี่น้อง ผักมะระก็มีเต็มไปหมดเลยเนี่ยลูกใหญ่ๆเลยเนี่ยยิน ถูกงามเอาบอกตรงหน่วย เอาไหมมีเทคไหม พี่น้องจ๋ามันเต็มมันเต็มไปหมดเลยนะทุกคนจ๋า มันเต็มสวนไปหมดเลยมันเต็มไปข้างในนู่นน่ะพี่น้อง นี่บักทั่วบักมะระนะไหนโชว์ซิสวยไหม สวยมากเลยจ้ะนะทุกคน ได้หลายสิ่งหลายอย่างกลับบ้านแล้ววันนี้ <laughs> ไปไปเหมือนจะของสกมาขาเร็วๆไปไปไป